สวัสดีค่ะ ฝากช่องโอ๋พามึนด้วยนะคะ โอทำเป็นช่อง YouTube ของตัวเองนะคะ เพื่อจะได้เล่าเรื่องราวต่างๆ ในการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาต่างๆ ช่วงอายุช่วงวัยรุ่น วัยมีครอบครัว หรือวัยต่างๆนะคะ ว่าวิถีชีวิตของโอในแต่ละช่วงวัยเป็นยังไง มีความสุขหรือความทุกข์ยังไง เราก็อยากเก็บ memory เล็กๆน้อยๆนะคะ ในรูปแบบของวิดีโอนะคะ ไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกัน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราเดินทางอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะไปเขาใหญ่นะคะ ตอนแรกแพลนเมื่อคืนว่าเราจะออกเช้ากัน แต่สุดท้ายเราก็ออกสายเหมือนเดิมจ้า ตอนนี้ก็ประมาณ 10:30แล้วนะคะ เราไม่รู้ว่าจะถึงเขาใหญ่ประมาณกี่โมงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินครัวลุงฤทธิ์ เพราะว่ารอบนั้นไปกินไม่ได้กิน เพราะว่ามันปิดรอบนี้เราต้องไปกินให้ได้ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเขาใหญ่กันนะคะ มาคาเฟ่ชื่อทาราคาเฟ่นะคะ บรรยากาศเป็นแบบสวนนะคะ
มาดูใจ
ฮิวใจสุดๆ อันนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ทาราคาเฟ่นะคะ ก็มานั่งกินบรรยากาศค่ะ เรากินข้าวเย็น ตอนบ่าย 3 4 โมงเย็น ก็เลยสั่งเป็นไวน์กับชาเขียวมา อยู่ที่เขาใหญ่นะคะ ทาราคาเฟ่ บรรยากาศดีมาก มากันสองคนเหมือนเดิม ตอนแรกกะว่าจะออกมาแต่เช้า แต่สุดท้ายก็ได้มาตอน 10:30เหมือนเดิม <laughs> ไม่เช้า เพราะที่ยังไม่ตื่น
มา 9:45
ก็ไม่ถึง10 โมง
เนื่องจาก เจ๊โอฟินเวอร์
ลูกกินเมื่อไหร่
ฟินตลอด
หนูออกกำลังกายเมื่อเช้าอ่ะ
แล้วเมื่อคืนอ่ะ
มันเป็นเรื่องของเมื่อคืน เขาแค่ตอนเช้าดิ แต่น้ำมันไม่ใสอ่ะ แรงมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินที่ สวนลุงฤทธิ์แล้วนะคะ
ที่
อันนี้คือ
มาเป็นแขกแบบ
ซี่โครงหมูไซส์ S แต่ใหญ่มาก
เทียบกับหน้าหนู
เทียบกับหน้าคือใหญ่มาก
หน้าหนูใหญ่กว่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น
หรือปกติ
อันนี้ไซส์ปกตินะคะ เป็นแซลมอนไซส์ S เหมือนกัน แต่ก็ถือว่าก็ใหญ่อยู่ เหมือนกัน ก็คือมาสองคนกินสองอย่าง แล้วก็ผักสดค่ะนี่สิ่งนี้แต่รอบนี้ไม่มีแครอทนะคะ เพราะรอบที่แล้วมีแครอทกับแตงกวา
นี่
เอาเหรอ เอาอยู่นี่
อยู่ที่ไหนมาเนี่ยเราอยู่ที่ไหนมา
<laughs> อยู่นี่
เราอยู่ที่ไหนมา
เดี๋ยวเรามากินกันนะคะ
เรานี่
หนูกินแซลมอนก่อน
ก็เราร้านอะไรอ่ะ
เราต้องซอสถึงจะติด อันนี้แซลมอนนะ ก็อร่อยนะ แต่รอบนั้นที่เรามาผักมันจะกรอบ
อืม
แล้วก็ ซี่โครง
อืมชิวด้วยเป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยไหนอร่อยเบอร์ไหน
อร่อยเบอร์100ในซี่โครง หรือว่า มากินรอบแรกมักประทับใจกว่ารอบที่สอง เหมือนรอบที่สองก็เหมือนแบบ ก็อร่อยอ่ะ แต่มันก็ยังแบบ แต่รอบแรกรู้สึกอร่อยกว่านี้ หรือคิดเอง นี่ไซส์ S เอ้าวันนั้นเรามากินไซส์
อืม
S เหมือนกันใช่ไหม
อืม
ใหญ่อยู่นะวันนี้เราก็แวะซื้อของฝากกันนะคะ เอาอะไรเพิ่มปะ
ก็เลยคิดว่ามีเนี่ยอย่างละอัน
กะหรี่ปั๊บ
อันหนึ่งแล้วก็อันนี้อันหนึ่งก็จะได้เป็น
ก็คือ
ชุดละสองกล่อง
กะเช้ากะเย็นเนาะ
นะก็แล้วแต่ นี่มัน เทศกาลไหนอะเทศกาลอยากให้อ่ะ อ่าได้ก็ เออ
เอา
เออแต่ว่าไม่ว่าแล้วแต่
หมูหยองไก่ทรงเครื่องเหรอ
หรือถ้าก็แยกออกคนละถุงไปเลย
หนูว่าคนละถุงดีกว่าไหมเหมือนคนละชุดไปเลยนี่เราได้ของฝากแล้วนะคะอันนี้ซื้อไปฝาก ลุงรปภนะคะ ที่หอ ที่คอนโดนะคะนี่ซื้อมา2ชุด กลับกรุงเทพกันค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามช่องโอ๋พามึนด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะในการทำคลิปต่อๆไป ให้เพื่อนๆรับชมต่อไปค่ะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย